นัดเรือบินนะครับหิวมาก
ลูกค้าบอกขนาดทดลอง
น่ากินจัง
ลูกใหญ่
<laughs> มาครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ นี่ FC สั่งย่อมๆนะเนี่ยมาดูย่อมๆนะครับ
ลุยต่อ ย่อมย่อม
5 โลนิดๆนะครับผม
ลูกค้ากลัวกินไม่หมดเหรอ
ใช
ฝากแม่ค้าไว้ก็ได้
่
หนูกินคนเดียว
แม่ค้าก็ชอบกิน 5
กินคนเดียว
ทานคนเดียวทานคนเดียว
โล
แต่น้องหนูบอกว่าต้องมาร้านนี้
อ่า
มีคนแนะนำมาด้วยนะครับมีน้องแนะนำมานะครับ
อืมเนื้อกรอบ
แม่ค้าพักบ้างนะ <laughs> ครับผมเป็นไฮไลท์ของร้านนะครับเจ้อ้อมต้องแกะนะครับส่วนผมจะเป็นคนที่หาเนื้อนะครับหาเนื้อทุเรียนกล่องละ
ครับ
กี่กรัม ปักหมุดว่าอะไรไม่ได้ปักหมุดนะครับผมไม่ได้ปักหมุดนะครับ
โอ้มันจะลูกเล็กจะภูใหญ่เนาะลูกค้าเนาะ
ครับ
ถ้าต้องการสั่งนะครับนะเข้ามาสั่งที่นี่ได้เลยนะครับแคปแล้วก็ตามเข้ามาสั่งที่นี่ได้เลยนะครับนะดูผู้ติดตามนะครับ 3.2 แสนคนนะครับผม 320,000 คนนะครับผมแคปแล้วก็ตามืเข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับผม
อ ม
ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่ในช่องนี้ก็กำลังไลฟ์อยู่นะครับ เพิ่งติดตามขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามนะครับโลเท่าไหร่250ครับ250นะครับผม ถ้าผมตอบช้าหน่อยต้องขออภัยนะครับ
ได้ลูกภูเต็มๆเลย
อ๋อ
ตอนเย็นมีครับตอนเย็นมีเป็นแพ็คเริ่มต้นที่1ใบแดงครับตอนเย็นเริ่มต้นที่1ใบแดงนะครับกทมส่งไหมส่งครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับสมุทรปราการส่งเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับส่งเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะโทรเนี่ยทางร้านจะให้สั่งทางเดียวนะครับก็คือทางนี้นะครับแล้วก็เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับผม เสื้อสีฟ้าตลอดจ้านะครับประมาณ30ตัวครับนะครับเสื้อสีฟ้านะครับ
อืม
สีนี้แหละ
ผมสั่งมานะครับ
สี
เคยใส่สีชมพูแล้วมันไม่ปัง
สีนี้
ไม่ปังสีนำโชคครับ
ค่ะ
แต่ละ
สีฟ้านะครับสีฟ้า
ครับ ฟ้าสดใสฟ้านำโชค
สุพรรณส่งไหมส่งครับส่งครับผมส่ง
โอ้เนื้อเยอะมากเลยค่ะ
เนื้อล้วนโลเท่าไหร่นะครับ
วัว
ปกติ
เราจะทำเป็นแพ็คนะครับ
<laughs> ครับผม
เนื้อเยอะมากเลยนะลูกค้
ไม่ต้องชั่งเนื้อครับผมทำเป็น
ครับ
า
แพ็คนะครับ
เอาแช่ตู้เย็นไว้ครับผมกินวันละภูครับ <laughs> เรียบร้อย
นะ วันนี้ถ้าชั่ง เป็น
ขอบพระคุณค่
กิโลก็
เรียบร้อยครับ
ะ
กิโลกรัมละ
เออ
5ใบแดงนะครับจากปกติ
ได้อยู่ได้อยู่พี่บ่าวเอาถุงไหมลูกค้า
นี่ครับผม
จ้า
ถุงเอาถุงรองนิ้วก่อนครับ นี่ เอาพันนิ้วเฉยๆก็ได้ครับ
กรุงเทพอยู่เขตไหนนะครับกรุงเทพอยู่เขตไหนแล้วระบุเขตให้ด้วยนะครับผม
นิ่มไปแข็งไปบอกได้เลย
เดี๋ยวจะได้ระบุว่าซอยตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวจะปักหมุดลองดูนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดลองดูให้นะครับผม
อันนี้เป็นไง นะเดี๋ยวขอทำออเดอร์หลังบ้านแป๊บนึงนะพี่บ่าว
ไม่รู้ว่าเครื่องผมมีแอปหรือเปล่านะมีแอปอยู่
ครับเดี๋ยว
เออหนูสั่งในรถแม่โลนึงใช่ไหม หนูลืมลูกค้าหรือเปล่าสุกคนพัน ใช่ไหม
อ๋อครับผม
บางก็ช่วยจังเลย
ลูกค้าในแฟนเพจนะครับ สั่งหลังบ้านมา
กรุงเทพอ ยู่ซอยไหนนะครับเขตคลองสานโอเค
ต้องขออภัยลูกค้าด้วยแป๊บหนึ่งปอกแป๊บเดียวครับไม่ถึง2 นาที ลูกหนึ่ง ลูกค้าสั่งสุกพร้อมทาน
อันนั้นเนื้ออะไรคะเนี่ยนี่กรอบหวานจ้ะ
เนื้อ
กรอบหวาน ทานไม่ทานนิ่มมีกรอบหวานแล้วก็มีสุกพร้อมทานสองคิว
อ๋อครับ 2 คิวกรอบหวานกับสุกพร้อมทาน
โอ้เขตคลองสานโอ้
เป็นไงเฮีย
นี่จะเป็น
ไกลอยู่นะดู
ดู
เอาที่ชอบไง
ผมดูกิโลก่อนนะ
ใช่ต้องเอาที่ชอบ
เอาที่ชอบ
มาถึงนั่นละ
เดี๋ยวยายจะไอ้นี่ เอาสุกพร้อมทานบอกเขาเนี้ย สุกพร้อมทาน
ค่ารถค่อนข้าง ค่าเดินทางค่อนข้างสูงครับผม เห็นไหมตรงที่เป็นสีส้มอะครับตรงที่เป็นสีส้มเราไม่มีเก็บเพิ่มไม่มีอะไรนะครับเราคิดตามแอปจริงเลยนะครับเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับค่าส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับหรือว่าลูกค้าอยู่ลูกค้าใช้บริการอยู่แล้วก็
ขอโทษลูกค้าด้วยนะลืม แต่บริการ
เช็คค่าบริการเองก็ได้นะครับพิมพ์จากร้านพิมพ์จากที่อยู่ตัวเองแล้วก็
ลูกนี้เป็นไง
เข้ามา ในร้านทุเรียนเจ๊อ้อมนะครับ
สุกพร้อมทานลูกค้าสั่ง
ต่างจังหวัดส่งไหมส่งครับผมจะไลฟ์ส่งต่างจังหวัดนะครับผม
นี่ไง ลูกค้าเขาสั่งสุกพร้อมทานเป็นไง
นะผมจะไลฟ์1 ทุ่ม2 ทุ่มนะครับผม
ที่ผมเมื่อกี้ได้
แป๊บหนึ่งนะ คนไหนต่อนะครับคนไหนต่อนะ
ไหนชม เขาดิ
พิมพ์เข้ามาสอบถามได้นะครับของคุณพี่เจริญนคร30เจริญนคร30
อ๋อเดี๋ยวเฮียเช็คค่ารถให้ลูกค้าไปเลย
เนี่ยอันนั้นเขาสุกพร้อมทานลองดู
เจริญนคร 30 288ครับผมนี่นะครับเห็นไหมอันนี้จากอันนี้เป็นชื่อร้านนะครับ
พี่ว่าพี่จะเอาเนื้อประมาณ ที่ว่าสุกไปเนาะ
โดนละ
สุกไป ขอผ่านก็ได้นะคะ
โชว์แอปบ่อย
อ๋อครับ
โชว์แอปอื่นบ่อย
ครับ
ชอบค่ะลูกค้า
มันสงวน
แต่พี่ว่าสุกนะเฮีย
ข้อจำกัดเยอะผมรัก
มัน ใช่ครับมันละเอียดอ่อนครับผม
ผม love ครับ love love TikTok ครับ
เนี่ยเดี๋ยวจะให้เขาดูให้ เอาแบบว่า
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวให้เจ๊ดูให้ก็ได้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวปอก ออเดอร์แป๊บนึงครับ
อันนี้เป็นหมุดที่ร้านนะครับนี่
พี่ว่าจะ
ร้านทุเรียนแล้วก็เป็นตรงนี้เป็น เจริญนคร30นะครับอันนี้ค่าเดินทางนะครับค่าเดินทาง นี่นะครับผม
กินได้เลย
สวนหลวงร9นะครับสวนหลวงร9 นะ
เมื่อวานส่งอยู่ส่วนหลวงโลเก้าเท่าไหร่ลูกค้าส่วนหลวงโลเก้า
ต้องระบุซอยนะอันนี้คร่าวๆนะครับคร่าวๆนะสวนหลวงร9
อ๋อมันมีซอยย่อยไปอีกนะ
ในลูกในสุกลูกค้าไม่เอามา
มีซอยย่อยมีอะไรอีกนะ
บอกลูกค้าไม่เอานะคะ สวนหลวงหรืออยู่เฉลิมพระเกียรติ
สวนหลวงร9159ครับประมาณนี้ครับผมนี่ประมาณนี้นะ
อ๋อ
เราเรียกให้หรือว่า
ไปไหม
ใช่
แล้วแต่เรียมชอบนะ
กิโลกรัมละ250นะครับกิโลกรัมละ250
พี่เอาลูกนี้ก็พอ
ลูกค้าบ้างแล้วหาเรือลูกค้าด้วยนะเดี๋ยวจะรอนาน
อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
จ้ะยัง
โอ้
หอมเลยพี่บ่าว
สวยครับ อื้อหือ
ชอบตัดนี่ออกนะลูก
ลูกค้าดูลูกใหญ่ไหมครับ
อันนี้เป็นเนื้อสุกพร้อมทานนะคิวเนี้ยลูกค้า
ได้
หลังบ้านนะครับ สั่งไป
ถ้าจะสุกพอดีนะที่ร้านนี้เลย กรอบๆเนี่ยจะทานไม่อร่อยนะถ้าไปสั่งเขากรอบๆเขาจะเอากรอบๆให้นะ
ลูกค้าบอกว่าถูกพอดีจะสั่งประกอบ
ครับ
นี่ได้
มันบ่ได้เด้ครับ
อันนี้ก็ได้เสือพี่ตา
<laughs> ครับ
นี่ก็ไม่เละนะ
เห็นไหมเนี่ยมันไม่เละนะครับเนี่ยสวยเลยเนื้อนวลเลย
ได้หมดเลยที่ปอกมาเนี่ยได้หมด
กำลังดี
จ้าจ้า
ถ้าสุกกว่านี้ก็เป็นลูกนะ
หอมมากเลยพี่บ่าว
ครับ
อันนี้กำลังดีเลยเนื้อนี่ขายดีอันนั้นเนื้อน่าจะเป็น พิเศษหน่อย ลูกนี้ครับ เป็นไง
กรอบหวานลูกนั้นกิโล
ได้ครับส่วนมากจากกำลังดีแบบเนื้อนั้นเลยเพราะพิมพ์นิยมนะถ้าเนื้อนิ่มๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นออเดอร์ครับผม เพราะว่าคน สูงอายุเขาเดินทางมาไม่ได้
6 โล 1ยาย เท่าไหร่นะ6โล 1
ก็จะทานนิ่มๆหน่อย เดี๋ยวอ้อมเข้าใจลูกค้านะ
<laughs> ครับ
แหมก็ดูตลอดแหละดูไลฟ์ตลอดแหละเนี่ยมีพี่บ่าวเนี่ย
ดูตลอด FC ครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับผม
ดูพี่บ่าวด้วย
อะไรแม่
ครับผม
โอ้โ
มาบอกน้อง
ดูสิไม่งั้นจะรู้จักได้ไงพี่บ่าว
ห
<laughs> ใช่ครับผมต้องขอบคุณ
เนี่ย
FC ด้วยนะครับ
เนาะ
เห็นไหม
นี
เป็นไง่สวยนู่นน่ะ
ได้
เห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยวบอกพี่มาแล้วบอกให้ลูก
ไม่แข็งอันเนี้ยไม่แข็ง หวานสิ
ว้า
ไม่หวานไม่มาไม่หนักรถ
<laughs>
หรือจะเอานิ่มกว่านี้
อย่าบอก
ใช่ค่ะ
เราเรียนเราสวยมากเลย
ครับ
กรอบหวาน
อ๋อลูกนี้คิวอีกหนึ่งกรอบหวาน
3 ลูก
ครับสามลูก
ยังไม่มีร้านเลย
ไปขึ้นมา
กรอบหวานสองลูกแล้วก็สุกพร้อมทานหนึ่งลูก
ไม่เอาใช่ไหม
บอกลูกค้าลูกชุดนั้นส่งผิดนะลูก
อะไรนะ
ได้จ้ะได้จ้ะ
ลูกค้าเป็นชุดนี้นะ ส่งผิดชุดผิดโอ้เจ็บผ้าก็ได้
หวานครับผม
อ๋อ
ลูกค้าก็โอนไว้หลายพี่บ้าเว้ย
คือ ใช่ถ้าทานไม่หมดแนะนำก็
ขนาดนั้น
<laughs> ปอกยังไม่ให้เสียจนมาครับ
เอาลูกนี้สักวันละ 1
เรียกว่ามัน
อย่างเงี้ยก็สามารถเก็บไว้ได้การจัดเก็บ
เอาหูฟังเลยรู้สึกว่าเอ้า
เก็บในตู้เย็นเราควรจะ
ค่ะโอ้แล้วลูกค้า
ครับ
เก็บกล่องเฉพาะเขาเพราะว่า ตัวทุเรียนเขาชอบดูดความชื้นเข้าไปทำให้ทุเรียน ความหวานมัน drop ลง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะถ้าแกะไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะก็แจ้ง
การจัดเก็บนะ ส่วนมากเราไปเก็บในท้องเราดีกว่า
พ่อค้า แต่ว่าถ้าในท้องเอาลูกที่ลูกค้าได้นะคะก็
เก็บในท้องเราให้หมดเลยนะ
<laughs>
แจ้งแอดมินแจ้งพ่อค้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ ปกติแล้วประมาณนี้ค่ะลูกค้า
ได้ไหมลูกนี้
ว้าว
คนไม่ทานนิ่มก็มีนะพี่บ่าวเนาะ
ครับใช่ครับ
บางคนก็ทานแบบสุกหอมเลย
เออกรอบ
อันนี้แข็งอันนี้แข็งแต่อันนี้เนี่ย
คนก็ทานแบบไม่ทานนิ่ม
สวย5 ภู
ลูกค้ากำลังเลงอยู่ตัดสินใจไม่ถูกอยากได้ทั้งสองเลยเอาทั้งสอง
สวยไปหมดไงสวยทุกอย่าง เนื้อไก่ฉีกครับผม
อันนี้ก็ได้จ้ะ
ลูกไหนดีครับ
<laughs>
จุกไปเลย นี่อันนี้ก็สวยตาห้าภูอ้วนๆจ้ะ
5 ภู ลูกนี้เอาไหมครับลูกค้า เอานะ
เอาเห็นไหมลูกค้าอยากได้เพิ่ม
ป้ายกไป ได้ครับได้ครับ ทางร้านจะเจาะเนื้อให้ดูครับผม
จัดเลย จัดเลย FC FI I love you ตามไลฟ์สด่มาตามไลฟ์สดมีแต่ FC นี่แหละ
ครับ นี ตามมาจากไลฟ์สดเลย ครับ
จ้ะ ไม่ทันเหรอ
เนา
อ๋
โอ้วันนี้มาด้วยเห
ะ
อ
รอโอ้สวัสดีค่ะ ปกติมาคนเดียว
ครับ
สวยพี่บ่าว
สวยครับ
ออนไลน์ก็สวยนะแม่ค้าก็ดูให้ดีๆไม่ดีไม่กล้าส่งให้นะบอกไว้ก่อนเชื่อมั่นเชื่อใจ
ครับ คัดให้อยู่แล้วครับผม
เขาอุตส่าห์ศรัทธาและมาอุดหนุนทุเรียนเราเนาะพี่บ่าว
อืม ใช่ครับ
ถ้ารู้สึกนุ่มมือนิดนึงอ่ะได้
พี่ปาเรียบร้อยแล้วลูกถ่ายรูปให้ลูกค้าดู
คือทุเรียนจากทางนั้นคือผมจะบอกว่าการเรื่อง
ติด
ทุเรียน
จ้าจากสักครู่นะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
บางคน บางคนเขา ไม่แนะนำเขา
พี่บ่าวบนคิ้วตัวนี้แม่
ได้ไหม
แม่นครับเดี๋ยวลูกค้าทยอยมาอยู่ครับผม
คือ ผมจะบอกแนะนำ ทุเรียนมันจะสุกจากข้างในออกมานับ1
แป๊บเดียว
250 ครับ
2 3 หลัง
แป๊บเดียว พี่บ่าว
ครับ
จากที่เรากดเข้าไปเรารู้สึกนิ่มมือนิดนึงมันก็จะสุกลงไป1
เดี๋ยว
2 3
ว้าว
ยิ้มข้างหลังยิ้มอยู่
ทุเรียนมันจะสุกจากข้างในออกมา ได้ครับได้
ลูกหนึ่งประมาณกิโลก็ได้
ห้าครับผม
มี5 ภูครับผม
พี่ป้าขอนี่มาแป๊บนึงขอลูกจ้า
ห้าภู5 โลครับ
ที่เอามาขึ้นนี้ 5ภูทุกลูกเลย
ลูกนี้แป๊บนึง
สวย
พี่บ่าวพี่บ่าวมีลูกเดียวนะโอ้
ๆลูกเดียว
มันยกไม่ได้มันเยอะ
ครับผมเอาเลยครับผมหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เอานี้เลยเนาะ ค่ะ เอาลูกใช้หมดเลยนะนี่ลูกเดียว
ไปเลย
ต่อลูกไหนต่อลูก
นี่ประมาณ5โลครับผมประมาณ 5โล
จ้าจ้าจ้า
เอาเนื้อ
ใหญ่เลย
ครับเรียบร้อยครับผม
ที่ได้ก่อน